สวัสดีวันปีใหม่ค่ะทุกคนมื้อนี้พวกเรากำลังจะพากันไปเซ็นทรัลเวิลด์นะคะมื้อนี้ก็อารมณ์ดีอารมณ์เย็นต้อนรับปีใหม่นะคะกะว่าสิบ่จ่มให้ลูกจ่มให้ผัวนะคะทุกคนกะว่าสิพากันไปชิลๆย่างเล่นล่ะค่ะสวัสดีต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะพากันหาย่างเล่นแล้วก็หากินข้าวล่ะค่ะคนหลายหลายเนาะค่ะร้านใดก็เต็มร้านใดก็รอคิวเลือกไปเลือกมาถูกใจมาดามเพริ์ทจอยนะคะได้ร้านตำบักหุ่งนะคะทุกคนก็สั่งมาอย่างที่เห็นนี่ล่ะก็ถูกใจมาดามเพริ์ทอีกแล้วเนาะค่ะก็กินอิหยังก็ได้เนาะค่ะแต่มันก็สิยากนำลูกนำผัวนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็คือจั่งว่าล่ะค่ะทุกไปเลือกตั้งหลายร้านเนาะค่ะพอดีร้านใดก็นั่งรอคิวยาวเนาะค่ะมาดามเพริ์ทตั้งใจว่าอยากไปกินก๋วยเตี๋ยวทองสำริดนะคะแต่ว่าโอ้ยสู้ไอ้คิวบ่ไหวค่ะทุกคนคนหลายค่ะคนหลายแน่แล้วก็ลูกกับผัวคือสิบ่ท่าดอกค่ะเอาไว้โอกาสหน้าเนาะค่ะได้กินอิหยังก็สิกินตามอันนี้ล่ะค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่อีกเทื่อนึงเด้อค่ะมีความสุขทุก